สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ขออนุญาตลงคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อโปรโมทแล้วก็เพื่อให้ คนที่สนใจชุด ของขวัญท้าวเวสสุวรรณครับ วัดร่องคำหลวง โอ้โห เศรษฐีล้านนาชั่วโมงนี้ดังมากๆครับ นี่คือชุดของขวัญนะครับ สร้าง 1,000 ชุด นะครับ ขอบคุณ FC ท่านหนึ่งครับ บูชา มาแบ่งปันให้ FC ในเพจ นะครับ ใน1ชุดนะครับ จะ มีพระประกอบ ด้วยกัน3เหรียญนะครับ จะเป็น นี่ฮะ นี่ครับ masterpiece ทั้ง3เหรียญเลยนะครับ มีอัปปาก้าด้วยทองเหลืองด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ง่ายๆครับ 2,000 บาท รวมส่งนะครับ 2,000 บาทรวมส่งนะครับ วัด ร่องคำหลวงเนี่ย เป็นพระที่ดังใน พะเยานะครับ สายเหนือนี้จะรู้จักกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงประวัติแล้วก็ลงตัวอย่างเหรียญให้ดู หลังคลิปด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจหนุ่มอ๋องดีได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ